หาจิ้งจกออกมา
หาไม่เจอ
ครับ
ไม่ใช่อะนะมาตุ๊กแก
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ภูมิครับ
เจสซี่ค่ะ
พี่โจครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ภูมิเจสซี่พี่โจนะคะจะมาเล่นเกมงมของเล่นสัตว์สยอง ใน อะไรเขาเรียกว่าเจลลี่บาฟนะคะ วันนี้เรามาเล่นเจลลี่บาฟกัน
ก็อยู่ด้านข้าง
แล้วข้างในนะคะจะมีของเล่นสัตว์สยองนะคะ อยู่สี่ชนิดนะ และแม่จอยจะบอกนะคะว่า ให้หยิบตัวอะไรขึ้นมา แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสามารถค้นเจอได้เร็วที่สุดนะคะ ก็จะได้หนึ่งแต้มนำไปหนึ่งคะแนนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ พี่ภูมิ เจสซี่ พี่โจ พร้อมกันหรือยังคะ
เอาละครับ
พร้อมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวแม่ขอบอกก่อนว่าคนแพ้นะ คนแพ้นะคะ จะต้องโดนเจลลี่บัฟเนี่ยลาดหัว ทั้งตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปยืนในสระน้ำเป่าลมกันแล้วก็ลาดลงมา
นี่เล่นกี่ครั้งครับ
มีสี่ข้อค่ะ อ่า โอเค เอาละค่ะ ข้อแรกนะคะ ถ้าใครล้วงเจอก่อนแล้วหยิบขึ้นมาให้แม่ดูเลยพี่โจเป็นไร ตื่นเต้นเหรอคะโอ้โห
กลัวเมื่อกี้พี่จะบอกกลัว
จับหัวใจตึกตึกตึกอย่างนี้เลยพี่โจ ไม่เป็นไรมันเป็นแค่ของเล่นเท่านั้นเอง ในข้อแรกนะคะ ทุกคนให้ล้วง จิ้งจกค่ะ หาจิ้งจกออกมา
หาไม่เจอ
ครับ
ไม่ใช่อะนะมาตุ๊กแก
เย้
อะไร
เจอแล้วเหรอ
จิ้งจก
ไหนขอดูหน่อย
นี่นี่นี่
โอเค พี่ภูมิเจอแล้วนะคะจิ้งจก
ยืดยืด
ครับ
อ่ะพี่โจคนที่สองอ่ะเจสซี่หาสิ จิ้งจกอยู่ไหนพี่ภูมิเอาออกมาเลยค่ะจิ้งจกที่เราหาเจอแล้ววางไว้ข้างๆตัวเองเลย
เจอแล้ว
เจอยังอ่ะโชว์ให้ดูหน่อย เจอกันสามคนเลยนะคะ เอาของพี่โจหายไปไหนลูก อ่ามาให้ดูหน่อยนะ ของพี่ภูมิล่ะ นี่แหละนะ เจอจิ้งจกนะคะ ข้อแรก พี่ภูมินะคะ
จิ้งจกตาย
เป็นคนหาเจอก่อนนะคะหนึ่งคะแนนค่ะ เอาละค่ะ ข้อที่สองให้งมหาตะขาบค่ะ
เจอแล้ว
ตะขาบโอ้ย
เจอแล้วครับ
เจสซี่คนแรก เจสซี่ได้ไปอีกหนึ่งคะแนน โอเค
เฮ้ย
ไอพี่ภูมิเจอยัง
อันนี้มีใช่ไหม
มี
ไม่มี
ลงหาดูส
มีหมดแล้ว
ิ
ต้องมี
คนแรกคนแรกคนแรก
อ้าวทั้งสามคนเอาให้ดูหน่อยค่ะ โอ้โห เจอตะขาบ แต่เจสซี่เจอเป็นคนแรกนะคะ เจสซี่ได้คะแนนไปในข้อนี้ พี่ภูมิหนึ่งคะแนน เจสซี่หนึ่งคะแนน พี่โจตามหลังอยู่นะ
ซื้อกันเลย
เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม ให้ล้วงหา เจ้าหนูดึกดื๋ยค่ะ
เจอแล้ว
โอ้โห ทำไมเร็วจังเลย ไหนโชว์หน่อยหนูดึกๆของเจสซี่
ดูสิ
เป็นงูได้ภูมิ
โอเค ในข้อนี้นะคะ เจสซี่ได้ไปอีกแล้ว เจสซี่เป็นสองคะแนน พี่ภูมิหนึ่งคะแนน พี่โจ สงสัยจะต้องโดนเจลลี่บาฟลาดแน่ๆเลยนะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เหลือสัตว์สยองอีกหนึ่งตัว ที่อยู่ในเจลลี่บาฟนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวพี่โจ พี่โจต้องทำให้ได้นะ ตอนนี้ภูมิหนึ่งคะแนน เจสซี่สองคะแนนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแพ้แน่เลย หนึ่ง สอง หาเลยค่ะ
อะไรครับ นี่ไง
เอ้ย
เจอแล้ว
วานมาหมดเลย
<laughs> พี่ภูมิเจอคนแรกภูมิได้สองคะแนน อ้าว ก็เท่ากับเจสซี่สิ
ใช่ ก็คนสุดท้ายต้องโดนไง
พี่โจ เจอยัง โอ้โห อย่างนี้แหละมันน่าโดน อย่างนี้แหละมันต้องโดน เจอยัง
เจอแล้ว
เจอแล้ว โอ้โห เขาเจอกันตั้งนานแล้วนะพี่โจ สงสัยพี่โจต้องโดนแล้วล่ะเจสซี่ ไปลงโทษพี่โจกันดีกว่า อ่า ตอนนี้พี่โจจะโดนทำโทษค่ะเจสซี่ อ่า ลาดเลย โอ้โห
ย่อเข่าได้ไหม
โอ้โหเอาย่อเข่าหน่อย เจสซี่เตี้ย
ยองยอง
ซี่เขาเตี้ยล่ำ เย้ย เอาพี่ภูมิ
ไม่สะใจเลย
ไม่สะใจเลย พี่ภูมิบอก จะแกล้งพี่โจไปถึงไหนเนี่ย เย้ย เอาละ ตอนนี้เหลืออีกถังหนึ่ง อ้าว เจสซี่มาเลยค่ะ โอ้โห เอ้ย เอ้ย
โอ้โห
โอ้โห พี่โจโดนทำโทษวันนี
อุ้ยเหมือน้เสื้อกันน้ำเลยอะไม่ไม่เปียก
ก็มันเป็นเจลลี่บัฟไง พี่โจเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกหล่อ
รู้สึกไง รู้สึกสดใสสดใสขึ้นมาไหม <laughs> โอ้พี่โจเดี๋ยวต้องหนาวบ้าอะไรเนี่ย
สดใส รู้สึก เหนียว
ยังไม่เปียกเลย
เหนียว
โอเค เอาละค่ะ วันนี้เราก็ทำโทษพี่โจแล้วนะคะ อ้าว สองผู้ชนะนะคะ อือหือ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างคะ โห พี่โจ เดี๋ยวครั้งหน้าเอาคืนนะ ครั้งหน้าต้องสำเร็จแล้วเอาคืนให้ได้ด้วย โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ภูมิเจสซี่ พี่โจแม่จอยไปก่อนนะคะน้องๆ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ